โคกหนองนาที่ผมพยายามบอกท่านผู้ชมมาตลอดว่า มันคือหลุมหลบภัย มันคือคลังอาหาร มันคือการลงทุนที่ safety ที่สุด มันคือการลงทุนที่ปลอดภัยที่สุดที่ผมบอกท่านผู้ชมมาตลอด วันนี้ยิ่งฝนตก ยิ่งนำมาซึ่งความชุ่มชื้นให้กับผืนดิน ต้นไม้ต่างๆ กลับได้น้ำกลับได้ความชุ่มชื้น ปลาที่อยู่ในท้องนาอยู่ในบ่อ ยิ่งได้น้ำมาก็ยิ่งทำให้เกิดความสดชื่น เห็นไหมครับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โคกหนองนากลับเติบโต วันนี้ผมขยายพันธุ์ไม่ว่าจะกล้วย ไม่ว่าจะต้นตะไคร้หรืออนุบาลลูกปลา มันยิ่งเติบโตไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่ได้เปรียบ จากที่ผมวิเคราะห์ท่านผู้ชมมาตลอดเลยนะครับ ว่าโคกหนองนามีการความได้เปรียบของโคกหนองนาที่มีมากกว่าอาชีพอื่นๆ ผมวิเคราะห์ท่านผู้ชมฟังมาโดยตลอดนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้รับฟัง สามารถที่จะกลับไปฟังได้ วันนี้ผมอยากจะสรุปให้พวกเราได้เข้าใจนะครับ การที่เราจะอยู่บนความไม่แน่นอนของโลกนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดปัจจัย 4 พวกเราควรที่จะเตรียมการให้พร้อม วันนี้ประเทศไทย พวกเรามีผืนดิน พวกเราอยู่ในเขตภูมิประเทศ ที่ได้เปรียบมากกว่าประเทศอื่นๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างคลังอาหาร เรื่องของการสร้างโคกหนองนา นี่คือสิ่งที่ผมอยากที่จะให้ท่านผู้ชม ให้พี่น้องประชาชนคนไทย กลับไปทำโคกหนองนาของตัวเอง สร้างคลังอาหารให้กับครอบครัวท่าน สร้างหลุมหลบภัยให้กับพวกเรา นี่แหละครับ คือสิ่งที่จะทำให้เราสามารถอยู่รอดปลอดภัย ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น